โดยปกติแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจเนี่ยของปอดเนี่ยเราก็จะแบ่งง่ายๆออกเป็น3ส่วนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยว่าการฝึกแต่ละส่วนเนี่ยฝึกยังไงนะครับถ้าเกิดว่าทำ Home Isolation เนี่ยนะครับถ้าอยากให้แบบว่าหายใจรู้สึกว่าสบายขึ้นเนี่ยก็ให้ทำการนอนท่าคว่ำ
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจเนี่ยของปอดเนี่ยเราก็จะแบ่งง่ายๆออกเป็น3ส่วนส่วนแรกก็คือเขาเรียกว่าใช้หน้าอกส่วนบนในการหายใจส่วนที่2ก็คือการใช้กระบังลมในการหายใจส่วนที่3อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรียกว่าการใช้ชายโครงส่วนล่างในการหายใจแต่ว่าส่วนที่เรียกว่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือส่วนที่การใช้กำบังลมและก็การใช้ชายโครงส่วนล่างเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยว่าการฝึกแต่ละส่วนเนี่ยฝึกยังไงนะครับก็จะเป็นท่าที่ง่ายๆนะครับเรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับผมบริหารท่าแรกก็คือการหายใจโดยใช้หน้าอกส่วนบนเวลาเราหายใจให้เรายืนหรือว่านั่งอยู่ในท่าที่สบายๆก็ได้นะครับหลังตรงแล้วก็หายใจเข้าทางจมูก
อืม ครับ นี่ผมก็ทำไปด้วยนะ
ช้าๆทำไปด้วยได้เลยครับนะ
ครับ
แล้วก็ระหว่างหายใจเข้าเนี่ยให้ยกมือขึ้นเรื่อยๆนะครับตามลำดับนะครับอย่างเช่นนี้นะครับหายใจเข้า
อืม
ช้าๆลึกๆนะครับนะหายใจให้สุดนะครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายก็คือให้ยกมือขึ้นสูงที่สุดไว้นะครับพอหายใจเข้าสูงสุดลึกสุดในขณะนี้แล้วเนี่ยกลั้นไว้สักประมาณสักนับ1 2 3ในใจหายใจออกทางปากนะครับพร้อมกับเอามือลงช้าๆ นะครับระหว่างหายใจออกเนี่ยถ้าเป่าปากไปด้วยก็จะดีนะครับถือว่าให้ลมออกทางปากในแบบว่าทำให้เป็นรูเล็กๆออกนะครับก็คือเราจะกั้นไว้ตอนที่หายใจเข้าลึกสุดแล้วประมาณสักนับ1
อืม
2 3ในใจนะครับชั่วขณะเท่านั้นครับ
เออ โอเคครับอันนี้คือส่วนบน
ท่าที่2ก็จะเป็นการหายใจโดยใช้กระบังลมหายใจนะครับผมเอามือหนึ่งข้างนะครับไว้ที่บริเวณหน้าท้องนะครับมืออีกหนึ่งข้างไว้ที่บริเวณหน้าอกทำการหายใจเข้าทางจมูกช้าๆนะครับโดยที่ขณะหายใจเข้าเนี่ยให้ใช้ส่วนท้องเนี่ยดันให้กลางออกมานะครับ
หายใจด้วยท้องนะครับ
แล้วก็ค้างไว้ ใช่ครับ ให้ท้องเนี่ยดันมือที่อยู่ที่วางไว้ที่หน้าท้องนะครับ
ครับ
และขณะหายใจออกเนี่ยให้ใช้มือที่หน้าท้องเนี่ยค่อยๆช่วยดันท้องเข้าแล้วก็ขณะหายใจออกทางปากเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนนั่งสมาธินะครับ
ใช่ครับถ้าเกิดคนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยคือต้องเขาเรียกว่ามือที่ไว้ที่หน้าอกเนี่ยให้อยู่นิ่งๆมือที่หน้าท้องเนี่ยเวลาหายใจออกก็ช่วยดันท้องเข้าไปนะครับให้กดไว้สักนิดนึงเวลาหายใจเข้าเนี่ยก็จะรู้สึกถึงแรงที่ท้องที่ออกมาเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าเราเนี่ยกำลังใช้กล้ามเนื้อของกระบังลมในการหายใจอยู่ส่วนการหายใจออกหายใจเข้าก็เหมือนเดิมเลยก็คือว่าหายใจเข้าทางปากช้าๆสม่ำเสมอลึกๆแล้วก็หายใจออกทางปากโดยใช้การเป่าปากต่อไปก็มาถึงการหายใจโดยใช้ชายโครงส่วนล่างให้ทำแบบนี้นะครับก็คือให้อยู่ในท่าเดิมนะครับแต่ว่าใช้มือสองข้างเนี่ยวางไปยังชายโครงส่วนล่างของเราทั้งสองข้างกดลงไปด้วยน้ำหนักพอประมาณจากนั้นทำการหายใจเข้าในแบบเดิมครับหายใจเข้าทางจมูกโดยที่ให้ชายโครงส่วนล่างเนี่ยกางออกค้างไว้สักนิดนึงออกทางปากครับเอามือดันช่วยนิดหนึ่ง
ครับ อืม ชายโครง
เข้าใหม่อีกรอบครับ ในท่าหนึ่งนะครับก็แนะนำให้ทำสัก10รอบครับ
10 ครั้ง
แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นท่าที่2 10 ครั้งใช่แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นท่าที่3นะครับอันนี้ก็เรียกว่าจบยกหนึ่งวันหนึ่งก็คงจะทำอย่างนี้ได้ประมาณสักอาจจะสัก
ครับ อืม
2-3 ยกก็เป็นไปได้ อันดับแรกเลยคือการออกกำลังกายหายใจที่เราได้พูดมาในก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยสามารถทำได้ถ้าเกิดว่าทำ Home Isolation เนี่ยนะครับก็คือเป็นผู้ป่วยสีเขียวนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเหลืองนิดๆเหลืองอ่อนๆนะครับถ้าอยากให้แบบว่าหายใจรู้สึกว่าสบายขึ้นเนี่ยก็ให้ทำการนอนท่าคว่ำหลักการง่ายๆก็คือว่าเอาหมอนหนุนบริเวณสะโพกหมอนหนุนบริเวณข้อเท้าแล้วก็อาจจะมีหมอนหรือบางๆผ้าบางๆบริเวณหน้าอกหรือตรงที่หน้าตรงที่บริเวณที่เป็นช่วงท้องเนี่ยอย่าเอาหมอนไปหมุนบริเวณนั้นเพราะว่ามันก็ทำให้หายใจลำบากยิ่งขึ้นแต่ว่าครั้นว่าเราจะให้นอนท่าคว่ำตลอดไปมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ก็มีโอกาสเสี่ยงในการที่จะทำให้เกิดแผลกดทับนะครับหรือว่ามันอาจจะไม่เกิดความไม่สบายได้ถ้าอยู่ในท่าเดิมนานผลัดเปลี่ยนเวียนท่าไปเรื่อยๆนะครับเครื่องมือนี้ก็จะเป็นไตรโฟลเครื่องมือนี้มันช่วยให้กระตุ้นให้คนไข้เนี่ยหายใจเข้าไปได้ลึกสุดๆปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้เราไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์อย่างนั้นก็ได้นะครับเราสามารถประยุกต์เอาของที่มีในบ้านเนี่ยมาใช้แทนได้เราใช้หลอดธรรมดานะครับผมแนะนำว่าก็อาจจะตัดสักครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเป็นหลอดยาวเนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะเหนื่อยเราทำการหายใจเข้าให้เต็มที่แล้วก็หายใจออกผ่านหลอดง่ายๆแค่นี้เลยนะครับนะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ให้ยาวที่สุดเหรอครับต้นครับ
ใช่ครับให้ยาวที่สุดครับผมฟังแล้วดูเหมือนง่ายแต่ถ้าเกิดทำจริงจะรู้ว่าทำสัก3รอบเนี่ยก็จะเหนื่อยแล้ว
อืม หน้ามืด <laughs> ครับ
หน้ามืดแล้วใช่เพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ย
ใช่ครับ ยาวที่สุด
ก็คือแนะนำให้คนไข้เฉพาะผู้ป่วยสีเขียวกับเหลืองอ่อนๆเท่านั้นนะครับมันก็จะได้ฝึกให้เราหายใจได้ลึกขึ้นอันดับหนึ่งอันดับ2คือเรียกว่าฝึกกล้ามเนื้อหายใจออกนะเพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อเราหายใจออกเราแข็งแรงดีเนี่ยเราก็สามารถไอเอาเสมหะเนี่ยออกมาได้ง่ายถ้ามีเสมหะเยอะๆเราอาจจะประยุกต์ใช้แบบนี้ได้ครับหาแก้วน้ำมา1ใบใส่น้ำไปสักเล็กน้อยทำเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเป่าลมลงแก้วน้ำ น้ำไม่ต้องลึกมากถ้าลึกมากก็จะเหนื่อยเยอะเพราะว่าแรงต้านจะเยอะ คนไข้ที่เรียกว่าเป็นโควิดลงปอดเนี่ยหลังจากหายไปแล้วเนี่ยก็ยังจะมีอาการตามมาได้นะครับอาการที่พบได้บ่อยๆมากๆเลยนะครับอาการอ่อนเพลียอาการที่2ก็อาการเหนื่อยง่ายหายใจถี่นะครับหรือไม่ก็มีไอมีแน่นหน้าอกอะไรพวกนี้อาการพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถฝึกฝนได้นะการฝึกฝนทุกอย่างที่เรากล่าวมาในข้างต้นก็สามารถช่วยให้เนี่ยการหายใจเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นอกจากการฝึกการหายใจแล้วเนี่ยยังไม่พอนะครับผม
อืม ครับ ครับ
คนไข้เนี่ยก็จะต้องมีฝึกการออกกำลังกายในภาพรวมด้วยออกกำลังกายแบบ cardio ออกกำลังกายแบบ weight training หรือออกเพื่อเพิ่มกำลังนะครับ
หลายๆท่าง่ายมากนะครับเพียงแค่มีวินัยและทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับวันนี้ขอบคุณต้นมากๆเลยนะครับคุณหมอนรฤทธิ์นะครับ
ครับ ครับ ยินดีครับหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ